เราจะรับมือความกลัวและวิตกกังวลในช่วงโควิด -19 ได้อย่างไรครับ สิ่งที่จะทำให้ความกลัวหายไปมะเร็งความคิดของคน เราต้องสู้ไปกับมัน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่เราต้องเผชิญ
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยนะครับ กับบทความที่อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ในช่วงไวรัสโคโรนา เราจะรับมือกับความกลัวและวิตกกังวลในช่วงโควิด -19 ระบาดได้อย่างไรนะครับ กับสถานการณ์เร่งด่วนในขณะนี้ที่รัฐกำลังประกาศ เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้โควิดนั้นบานปลายนะครับ การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ นะครับทำให้โลกตกอยู่ในความไม่แน่นอนและขณะที่ ข่าวสารอันล้นหลามเกี่ยวกับโรคระบาดในครั้งนี้ ก็ทำให้หลายคนจิตตกอย่างต่อเนื่อง โควิด -19 กำลังทำลายสุขภาพจิตของผู้คนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยเป็นโรควิตกกังวล หรือย้ำคิดย้ำทำอยู่ก่อนแล้ว เราจะดูแลสุขภาพจิตของเราอย่างไรในสถานการณ์เช่นนี้ เมื่อเร็วๆนี้องค์การอนามัยโลกได้เผยแพร่คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิต ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ซึ่งได้รับการแชร์ต่ออย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดีย นิกกี้ ลิดเบอร์เตอร์ เจ้าหน้าที่จากองค์กรการกุศลที่ให้ความช่วยเหลือ ผู้มีอาการวิตกกังวลในสหราชอาณาจักร อธิบายว่าผู้ที่มีอาการวิตกกังวลมักมีความหวาดกลัว ต่อสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ และไม่สามารถรับมือกับภาวะที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนได้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่า เพราะเหตุใดผู้ที่มีอาการวิตกกังวลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้รับผลกระทบมากกว่าคนอื่นๆในช่วงเวลานี้ ความกังวลของคนเรามักมีที่มาจากความไม่รู้ และอยู่ในสถานการณ์ที่ต้อง จะเกิดขึ้นต่อไป ซึ่งไวรัสโคโรนาเป็นบ่อเกิดมหึมาของความกังวลที่ว่านี้ โรซีเวโทลี่โฆษกขององค์กรการกุศลด้านสุขภาพจิตอีกแห่งหนึ่งในสหราชอาณาจักรที่ชื่อว่าไมล์ให้ความเห็นว่าต่อไปนี้ เป็นวิธี 5 วิธีที่ดูแลจิตของคนในช่วงนี้ 1. รับข่าวสารให้น้อยลงและเลือกอ่านข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้น การจำกัดเวลาการรับข่าวสารไม่ว่าจะเป็นการอ่านหรือการดูให้น้อยลง จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น คุณอาจจะกำหนดเวลาให้ชัดเจนว่าจะเช็คข่าวสารเวลาไหน นานเท่าไหร่ในแต่ละวัน ช่วงนี้มีข้อมูลข่าวสารมากมายที่หลั่งไหลมาถึงคุณ สิ่งที่ควรทำก็คือเลือกรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เท่านั้น เช่น หน่วยงานรัฐบาลหรือหน่วยงานด้านสาธารณสุข นิก คุณพ่อลูกสองชาวอังกฤษคนหนึ่ง ซึ่งมีอาการวิตกกังวลอยู่เดิม เกิดภาวะตื่นตระหนกเฉียบพลัน หลังจากที่บริโภคข่าวสารเกี่ยวกับการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 มากเกินไป เมื่อผมเกิดความวิตกกังวล ผมจะไม่สามารถควบคุมความคิดตัวเองได้ และเอาแต่คิดถึงหายนะที่เกิดขึ้น นิกบอก เขากำลังเป็นห่วงพ่อแม่และผู้สูงอายุคนอื่นๆว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร ที่ผ่านมาเวลาที่เกิดอาการวิตก ผมมักจะหาทางออกจากภาวะดังกล่าวได้เอง แต่ครั้งนี้ผมควบคุมมันไม่ได้เลย เขาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง นิกตัดสินใจหยุดเสพข่าวสารจาก ออนไลน์บ้าง โซเชียลบ้างนะครับ อยู่พักใหญ่ๆ ซึ่งช่วยให้เขาควบคุมความวิตกกังวลได้ดีมาก เขายังได้รับความช่วยเหลือจากสายด่วนสุขภาพจิตและองค์กรการกุศลด้านสุขภาพจิตด้วย ซึ่งในประเทศไทยของเรามีแต่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ 2. นะครับ หยุดใช้โซเชียลมีเดียสักพักและ ปิดรับการแจ้งเตือนได้ นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ทำให้เราสร้างความกังวลแก่เรา นะครับ ลบ keyword ที่ตั้งค่าไวรัสสำหรับการติดตามข่าวสารบน Twitter เพื่อลดปริมาณข่าวสารที่แจ้งเตือน เลิกติดตามหรือระงับการแจ้งเตือนบัญชีผู้ใช้งานบางบัญชี ปิดการแจ้งเตือนข้อความเข้าในแอปพลิเคชันสนทนาเช่น WhatsApp นะครับ และตั้งค่าซ่อนข้อความบน Facebook ที่คุณคิดว่าทำให้คุณเครียดเกินไป อลิสัน สาวอังกฤษวัย 24 ปีจากแมนเชสเตอร์นะครับ บอกว่าเธอเป็นห่วงสุขภาพตัวเองและรู้สึกว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องติดตามข้อมูลข่าวสาร รวมทั้งงานวิจัยต่างๆเกี่ยวกับโรคนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ก็รู้ดีว่ามันอาจทำให้เธอวิตกกังวลเกินเหตุ เดือนที่แล้วฉันคลิก แฮชแท็กที่ติดตามเป็นประจำ แล้วข้อมูลชิ้นหนึ่งที่เกิดเด้งขึ้นมา มันเป็นข้อมูลขยะที่นำเสนอทฤษฎีสมคบคิดเรื่องหนึ่งที่ทำให้ฉันเกิดความกังวลมาก จนเกิดความสิ้นหวังและร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น เธอเล่า หลังเหตุการณ์วันนั้น เธอลดการ ผู้คนใน Twitter ให้เหลือเท่าที่จำเป็น และเลี่ยงที่จะไม่คลิกแฮชแท็กที่เกี่ยวกับไวรัสโคโรนาหรือไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้ยังใช้โซเชียลมีเดียน้อยลงและเปลี่ยนมาดูทีวีและอ่านหนังสือมากขึ้น 3. ล้างมือบ่อยๆ แต่อย่าบ่อยจนเกินไปนะครับ OCD Action องค์กรการกุศลด้านโรคย้ำคิดย้ำทำรายงานว่า มีผู้ที่หวาดกลัวการระบาดของโรคโควิด -19 ติดต่อขอความช่วยเหลือเข้ามามากขึ้นในช่วงนี้สำหรับผู้ที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำการถูกย้ำเตือนบ่อยๆว่าให้ล้างมือนั้นสร้างความลำบากใจให้ทุกครั้งที่ได้ยิน ลิลลี่ เบลลี่ ผู้เขียนหนังสือบอกเล่าเรื่องราวของคนย้ำคิดย้ำทำบอกว่า ความหวาดกลัวของเรื่องการติดเชื้อโรคเป็นเรื่องในความหวาดกลัวหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับคนย้ำคิดย้ำทำและการได้รับคำแนะนำให้ล้างมือบ่อยๆอาจทำให้คนที่อาการกำลังดีขึ้นย้ำแย่ลงอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะ ฉันกำลังได้รับคำแนะนำให้ทำในสิ่งที่ฉันพยายามเลิกทำ นั่นคือการล้างมือบ่อยๆเบลลี่กล่าว ฉันพยายามจะทำตามคำแนะนำทั้งที่จริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาสบู่และน้ำยาฆ่าเชื้อนั้นแทบจะเป็นสิ่งที่เสพติดสำหรับฉันเลยทีเดียว ในประเด็นนี้ OCD Action แนะนำว่า ให้เราล้างมือเพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสหรือแพร่เชื้อโรคจริงๆ มากกว่าจะล้างไปอย่างนั่นเองเพื่อให้รู้สึกดีเบลลี่อธิบายว่าผู้ที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำต่างต่อสู้เพื่อให้อาการดีขึ้นเพื่อที่จะบอกจะ แต่ในเวลานี้ทุกคนกลับได้รับคำแนะนำให้เก็บตัวอยู่ในบ้านนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ไม่ง่ายเลยสำหรับเธอเราถูกบังคับให้อยู่บ้านและการต้องหมกมุ่นอยู่กับความสะอาดของมือและความเบื่อหน่ายอาจทำให้อาการของเราแย่ลงได้เธอบอกนะครับ 4. ติดต่อกับคนอื่นไว้ ติดต่อกับคนอื่นๆไว กักกันตัวเองอยู่บ้านมีมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นขอให้แน่ใจว่าคุณมีเบอร์โทรศัพท์และอีเมลของคนใกล้ชิดและคนที่คนห่วงให้ความ ที่จะติดต่อได้ติดต่อพวกเขาเป็นระยะเวลาเพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่ได้ขาดการติดต่อกับเขาและเธอ เวเทอรี่แนะนำ เธอบอกด้วยว่าช่วงเวลาที่คุณกักกันตัวเองอยู่บ้านนั้นควรจะจัดสรรเวลาให้ดีแต่ละวันควรมีเวลาสำหรับสิ่งที่ต้องทำเป็นกิจวัตรแต่ก็ควรมีกิจกรรมอื่นๆที่หลากหลายด้วยสุดท้ายคุณจะพบว่าช่วงเวลา 14 วันของการกักกันโรคนั้นช่างเป็นเวลาอันมีค่าที่คุณจะได้ทำอะไรที่ค้างคาไว้สำเร็จหรืออ่านหนังสือที่อยากอ่านให้จบ 5. อย่าปล่อยให้ตัวเองเฉา การระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่จะอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่อาจจะหลายสัปดาห์หรืออีกหลายเดือนดังนั้นคุณควรหาเวลาผ่อนคลายบ้างผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าหากเป็นไปได้ให้ออกไปสัมผัสธรรมชาติแสงแดด ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำเยอะๆหากเกิดความวิตกกังวลหรือความเครียดผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตแนะนำให้ทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ตระหนักรู้สังเกตและรับรู้ถึงการก่อตัวของภาวะจิตที่ไม่มั่นคงของตัวเอง หยุด ไม่ต้องขัดขืนหรือทำอะไรทั้งสิ้นแค่หยุดนิ่งและหายใจลึกๆดึงตัวเองกลับมาบอกตัวเองว่านี่เป็นความกังวลที่เราสร้างขึ้นและการแสวงหาความแน่นอนหรือคำตอบที่ชัดเจนนั้นไม่มีประโยชน์และไม่จำเป็น มันเป็นแค่ความคิดและความรู้สึกชั่ววูบ อย่าเชื่อทุกอย่างที่คุณคิดเพราะความคิดไม่ใช่คำยืนยันหรือข้อเท็จจริง ปล่อยมันไปปล่อยความคิดหรือความ รู้สึกกังวลนั้นให้ผ่านไป ถ้าเราปล่อยมันก็จะผ่านไปเองไม่ต้องไปตอบโต้กับมัน ลองนึกภาพให้ เจ้าความกังวลนี้ลอยหายเข้ากลีบเมฆไปเลยความสำเร็จอยู่กับปัจจุบันเฝ้าดูลมหายใจของตัวเองสังเกตพื้นที่คุณยืนอยู่มองไปรอบๆตัวสิว่าคุณเห็นอะไรได้ยินอะไรหรือสัมผัสอะไรหรือได้กลิ่นอะไรบ้างจากนั้นค่อยๆเปลี่ยนความสนใจกลับมาสู่สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปหรือสิ่งที่คุณทำค้างคาอยู่ก่อนที่ความวิตกกังวลจะเข้ามาเล่นงาน นี่คือบทความดีๆนะครับ ที่ ได้นำมาให้ทุกท่านนั้นได้ ไปปรับใช้กับตัวเองขอบคุณ BBC ด้วยนะครับที่ให้บทความดีๆกับเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับแล้วจะนำเรื่องราวสาระดีๆเช่นนี้นะครับนำเสนอทุกท่านเช่นเคยกับตองก้าชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมแล้วจะนำความรู้สาระดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยขอบคุณครับ